เพื่อการเฉลิมฉลองว่าซั่น
โอ้บ่เคยเห็นปลาแบบนี้นะ
ปลากั้วเนาะ
เราจะเอาเมื่อบ้านเนาะ อ่าไปตอนแขกมา เนาะส่วน
ตั้งให้เส้นและให้เพียงเต็มเกี่ยวไปละเสือเอามอดู
อ่า ลามกระบังเลยเนาะ บางเทื่อเราจะยอกก็มีเนาะเฮ็ด มันแม่นเราจะใส่ผักหอมเนาะหรือว่าผักบัวนั่นน่ะ อันนี้เราจะปู
เอาเอาแต่ดีเยอะเอา
เลยเต็มเต็มเต็มดอกติกา อ๋อขอกราบสบายดีเนาะและก็สวัสดีพี่ๆน้องๆเนาะ เอฟ ซี เบิร์ดหมู่สู่คนเนาะถือว่า มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองบ่าวคมตามเส้นเก่าเส้นเดิมเนาะ ถือว่ามามื้อนี้เนาะเราก็จะลงห้วย เนาะ อ่าพร้อมกับทีมงานบ้านหมด ทุกคนเลยเนาะเพราะว่าบ่แม่นว่าสิหมดทุกคนภายในบ้านเนาะ หมดทุกแต่ละครอบครัวภายในบ้านเนาะทั้งหมดก็มีอยู่สามสิบปลายครอบครัวเนาะ เราจะลงห้วยทำมาหากินเนาะหาปูหาปลา เพราะว่าเราสิกะเกียมงานบุญใหญ่เนาะของบ้านเนาะสิใกล้กำลังใกล้จะมาฮอดมาถึงนี้เนาะอีกบ่ดนเนาะ แต่ว่ามื้อนี้นี่เราจะลงห้วยหลายๆคนเนาะ เราจะไปหาปูหาปลา เนาะแต่ว่าอันนี้เราก็ มาทางผิดเนาะ บ่ถูกทางที่หลายๆคนเขาจะลงเนาะเราจะลงผู้เดียวเนาะไปคนเดียว เนาะ ไปทางผิดเนาะ ลงทางซะซะบ่ถูกตามอ่าที่เขาเจ้าลงเนาะ พวกเพิ่นนั่นลงแต่ลุ่มพุ่นเนาะ ส่วนเฮาหันมาแต่เทิงพี้เนาะ เฮาไปทางผิดเนาะคิดว่าคิดว่าหลายๆคนเขาเจ้าก็ไปทางเทิงเนาะแต่ว่า สุดท้ายเขาเจ้านี่ไปทางลุ่มเนาะ แต่ว่าโอเคเนาะเราจะเข้าชมคลิปนี้แบบยาวๆเลยเนาะเพราะว่าการทำมาหากิน อ่า หลายๆคนนี่เป็นจังไดเราจะ มานหรือบ่เราจะได้หลายน้อยส่ำใดเนาะเราจะไปเบิ่งไปลุ้นไปชมนำกันเนาะ อันนี้แหละเนาะทีมงานบ้านแต่ว่าเฮาก็มารอท่าอยู่นี่เนาะเพราะว่าเฮามาทางเทิง อันนี้เขาเจ้า นี่เอาเปลือกก็มา เนาะ อันนี้ ก็หลายๆคนเนาะเขาเจ้ามา ทำมาหากินนั่นแหละ คือว่าวงหนึ่งเพราะว่าบุญบ้านเนาะก็จะมาฮอดมาถึงเราจะมาซอกหาของกินของยาก เอาไว้เพื่อการเฉลิมฉลองว่าซั่น
ทำทุกอย่างทุกเรา เดี๋ยว เจ้า Kita. Kalat
มาบาย
จะด่าเอา ว่าเขาไอ้ได้
ไปยกอาการยังกันถ่าย
เป่าอ่ะ
ถ่ายนั่นได้
วันไหลกาลา
ยังไงอะให้อีกบัตรที่เราไม่ได้บัตรแต่
เลือกเห็นเอาดูอยู่ ให้ปานั่งเตะเจ๊ยอมยอม hai lời mình đếch mới ạt dọอ๋อหมดโยกเลยกาหกขาขาไปสาม เออ พวกเลยเฮอเมื่อว่าส่ง
Saoเลย เอ้เรายังก็บอกว่า ยังป้าไป
ดอกไทยที่กะมันยา
เอ้เราก็เรกเราทำไมทัดทาย
ทำไมดูรังเงินเนาะ
เย้สับลาให้กระไร
เออเอออย่างไปกู
Ki
มี
yang dit bre.
แต่มากูเต็มจมานจำกะ
อ่า
มันเยอะดัก
เออเออ
อ่ะดูปอง
สังแง
ยศ
นี่เออ
เออ
แล้วเลย
มันนี่เฮาจะมุดจะมันในบ่อนะแห่ใหญ่อันนี้เนาะแห่บีบห้า
นี่กะบาวพุดบาวปิด
เออ
มันมุดเอาปลาใหญ่เอาปลาเบิ้ง คือแค่ใหญ่เขาว่า
เอ้ยดูนี่เบาชอบ
โอ้เรามุดไปเพิ่มเติมพี่น้อง ระวังนี่เลิก โอ้ทาเบิ้งเลยทาลุ้นเลยพี่น้อง
อ่า
ปลาโถ
โอ้
ปลาใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย
มันแล้ว
โอ้
ปากกว่านี่
ใหญ่สุดๆเลยทุกคน โอ้ย
โอ้ย
โอ้
เอ้ย
มานี่มานี่ โอ้ผมเคยเห็นปลาแบบนี้นะ
ปากกว่าเนาะ
ปลา
เลยสอบ
อ่าโถ
มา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 พี่น้อง
ค่อยๆค่อยๆค่อย จับหลายคนเลย
นี่
เลย แม่จัด กูดอกเว่ยสิก็ ก็กรอ
ครับ
อ่ะโซ่
อันนี้มันจะพวกอ่า หาผู้เฒ่าผู้แก่เนาะหรือว่าผู้ใหญ่ผู้เตเพิ่นเนาะ หาซอกฟืนดังไฟ หาส่วนชาวหนุ่มเพิ่นเนาะ เขาเจ้าก็จะมาตึกแฮแซ่มองนั่นแหละทุกคน อันนี้เราจะกำลังดังไฟอยู่ เนาะลมพัดเอาหมวกบัง
เดี๋ยวนก
นี่เนาะผลงานที่เราซอกหามาได้ เนาะแต่เช้าจนฮอด อันนี้ก็เที่ยงแล้วเนาะ ได้บ่หลาย ได้แต่
โอ้ยนี่แปะก่อนจะจัด
ประมาณนี้นะทุกคน
บอก
อันนี้นี่ปลาตัวใหญ่อันไหนแต่ตัวเดียว
ต้องสมาอาด
เยอะก็เยอะเลย
นกนี่แหละ นกเจ๊กนกมาเริ่มนอนนี่
ไฟกำลังลุกพอดีเลย เราจะมาเกี่ยมเฮ็ดกินเฮ็ดยาก
อย่างอันบ่เจีย อันอันยังงอยดิตา อันนั้นมันปากจาม แต่บ่อย่าง
นี่นี่เรากำลังเซาะขี้มันออกเนาะ
Lên nó
ตอนนี้นี่เราจะเอาเมื่อบ้านเนาะ
เดือนมันจะยังลงคลิปอะไรเนี่ย
อ่าไปต้อน แขกมา
ว่าผิดอย่าง
เนาะส่วนเราจะเฮ็ดกินแม่นโต น้อยๆ
เราเพจยูทูบมันไม่พลาดอีกไปบอลง่ายๆ
เนาะ อันนี้แหละโตเราจะเฮ็ดกิน
ยังไง
แล้วก็บวกกับตัวใหญ่หั้นโตหนึ่งเนาะ
แต่ไปเห็นหน่อยเลยซองกันหนึ่ง มันสามสี่บาททำเองคิด ไหนมีจามาให้ จับตา จะบาทแบบเลย
อะไร อาจารย์
อ่า
Tăng hay người xem lại hay kiêng người tem kia bay là sư ao modu tem ting lên lê mà pe tạc cả pe tàu à có mai đâu
เต็ม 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 มาดูโอ้ยเต็มที่ตะวักที่ตา
lại cả ba cả bên comment ya cô tem pe sư apa hay
โอ้ก็โดนไป
hay
เต็มมาดูโอ้ยเอาไปเรียนเลย
ôi pe sư ao cái cho
มีคัก โอ้ยดูที่กันเอา นี่ออนตีโลกโลกประสาทนี่นะไม่กับกระดูกทับเส้น นะเป็นที่เชิดมันเฮ่ เขาคงเฮ่
Các cái thầy panyanyam de ko tem chưa pe la salo kita tem ngai cham lao ti mi thư mà ti mo kan cham à ka ko tem lại tay đây tem pe cho thư đang
อืม
อาโพนิกปวะ
ใต้ที่สำคัญ
ราว
เดือนจะแบบ กันบอง เราก็ได้เต็มกันไป เรามาเขาปรับไปกันไปกับเราคือ เอ้ยมันโคตรบ้าบ้า
Yep.
บ้าหูไล่
ใช่มือถือกับอ่าง
บาบายตอนที่แล้วมันเลยเพราะว่าตปักกันยิงเงาละใน
Yeah, มารอยู่นี่
ลกเบกันตะว่า
Kal pe tem
อะไรอะไร ไล่ เสียสูตรโกก็แต่บุกรในจุดองแต่ยังหลับดบกับดาวกากา
Itu dong. Ayang ka ko de cha do
นี่เลยนั่นเองกูตากาหายบนแต่จุดองแต่ยัง
นี่หลังคา นกกับน้อยแกยืนลง ให้ Batan dong.
ตันยังเตยเอ้ย
Ra
อ๋อพี่น้องเอ้ย นี่ใส่มัน น้ำมันลายขนาดเลย
บ้านเพิ่น เฮ็ดของกิน
โอ้ยไปแลรงเลยเนาะ
ตีตะราวรง
ไป ไปแลว่าอ่ะ
โอเคเนาะส่วนนี้เราก็กำลังเริ่ม อ่า ลามกระบังเลยเนาะ บางเทื่อเราจะยอกก็มีเนาะเฮ็ดยอกเอาเพราะว่าคันเราสิลามก็ ย้านบ่พอกินเนาะเพราะว่าคนก็หลายคนแน่เนาะ ของกินแต่น้อยเดียว เราจะยอกเอาบัดนี้ อันนี้นี่แม่นเราจะเฮ็ดดามเนาะดามยอกเนาะ สบายเราจะยอกปลาที่เราลามหั้นเนาะวันนี้เราเราเฮ็ดดามเอา นี่เราจะใส่เกลือแป้งนัวแล้วก็มักเผ็ดเนาะที่เรากะเกียมมาแต่บ้าน
เอ้ลูกบอกให้บ่ก็เลย
นั่นแม่นเราจะใส่ผักหอมเนาะหรือว่าผักบั่วนั่นน่ะ
มาก็ ตอกcái gì này dân bạ hả? Ờ cọc sập ồ บ่หล่อ
อย่าไม่กราบที่โดด นี่แอลกูหยุดดูไหนกูจุกดู
ก็เร็วอ่ะ เออ
อันไหน
ดักได้บ่
เออ
Giờ đã nọc
เยงราว
chụp ngài chậm này
ก็วิเอ้ย
bà về
กันจะราวเสยากดอยในกาย
No.
นู่น กระดานที่ดึกลง ไปหาจากตา
Cây ở dưới đây
เออ ใบโบรบัล อ่านอนปวดแล้วล่ะจะได้โยเนาะ
เอาจริงๆนั่น
เอ๊ะบอกบอกปิด เวดบ้าไงอ่ะปิด
เน็กดูเปิดบ่าว
ngay chỗ
จกจกปะ
mà học cả bình lời tem thòng có
จ้าปะปริ
cái
นอกดูเปิด
เออ
อันนี้เราจะปูเนาะใบตอง เนาะเพื่อจะถอกเนาะยอกปลาที่เรายอกเมื่อกี้หั่นเนาะ เราจะเฮ็ดสองพาเอาเนาะเพราะว่าคนก็หลายแน่ เนาะคันสิเฮ็ดพาเดียวก็ยันมันเต็มมันคับเนาะเวลาเรากินมันจะลำบากเนาะ
rồi
ไปđâu cái mưa nhang
Ôi tao rồi
สองบ้านเลยใส่
เล็บอ่อนลูกกอกอันนี้กอก
ตับก็เฮามันจะจน ยักกา
เอาเอาแต่บีเอา
บิงบิงบิง
เต็มเต็มเต็มดอกติกา
เยอะเลย
ลายไป
ป่าเนาะ
นี่เนาะเราก็จะมากินข้าว หลังจากกินข้าวแล้วก็เราก็จะ คอยเตรียมทำมาหากินอีกต่อไปเนาะ เราจะเฮ็ดเป็นสี่ห้ากลุ่มเอา ทำอิฐว่าสิเฮ็ดสองกลุ่มสองพาแต่ว่า บัดเข้า กินแล้วก็มันจึงคับคาแล้วก็เลยเราจะแบ่งเป็นหลายๆกลุ่มเลยเนาะ
อันไหน ไอ้ดอก